แล้วหลายคนที่เขามีมิจฉาทิฏฐิไปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาได้ไปทำความดีเขาหน่อยหนึ่งแล้วเขายังไม่เห็นความดีเขาเลยคิดว่าพระศาสนาไม่มีความดี ถึงบอกว่าเจอมามากเหลือเกินก็เรียกว่านักบุญเจ้าปัญหานักกรรมฐานเจ้าทุกข์ ทำบุญเข้าครั้งเดียวหวังว่าทั้งชีวิตจะประสบความสำเร็จสำเร็จสุขไปเลยไม่ต้องเสียหายอะไรเลย นักกรรมฐานเจ้าทุกข์อย่างไรภาวนาไปหนึ่งวันสามวันตามคอร์สออกไปทั้งปีสิบปีชักนึกว่าดีตลอดศก บางคนมาถึงก็รายงานทำบุญมาตลอดนะคะแต่ทำไมเดือดร้อนเนี่ยเราเบื่อคำนี้มากๆเลย ถ้าพระอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังก็พูดเสมอว่ากรรมที่ทำกับบุญที่ทำเนี่ยมันพอเพียงกันไหมถ้ามันเสมอกันผลมันก็ออกเท่าๆกันถ้ากำลังบุญมากฝ่าผลของบุญก็ให้ผลถ้ากำลังบาปมากฝ่าผลของบาปก็ให้ผลทีนี้บุญที่ทำเนี่ยกำลังสูงเกินจากบาปที่เราทำมาหรือยัง บางทีเราทำบาปมาทั้งชีวิตเพิ่งจะตัดสินใจทำบุญเมื่อไม่กี่วันก็หวังว่าทำครั้งนี้แล้วก็จะประสบความสำเร็จเลยนี่มันไม่เท่ากัน เหมือนที่ครูบาอาจารย์ยกตัวอย่างสมัยก่อนหยอดตังลงตู้เก้งขอรางวัลที่หนึ่ง คิดซิโยมลองคิดซิว่ามันสมบูรณ์พูนผลมันเป็นไปได้เพียงใด ใช่ไหมฉะนั้นหัวใจของพวกเราต้องดีจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าเนื้อนาบุญนี่เป็นแหล่งสำคัญหนึ่งใจเราบริสุทธิ์สองของของนั้นบริสุทธิ์ด้วยดีสามผู้รับบริสุทธิ์ด้วยดีบริสุทธิ์ขณะที่จะทำกำลังจะกระทำบริสุทธิ์ขณะที่เราทำแล้วก็บริสุทธิ์เมื่อหลังที่เราทำไปแล้วบุญจะเต็มเปี่ยมอย่างนี้ อย่างที่เคยยกตัวอย่างเช้ามาไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐานอย่างดีหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงต่อมาเถียงกับลูกเถียงกับสามีด่ากันชั่วโมงต่อมาหาทางทำไงให้พูดให้เขาเชื่อหลอกให้เขาโกหกเขาให้เขาเอาเงินมาให้เรานะสามชั่วโมงต่อมาจิบเหล้าเล็กน้อยให้เลือดลมสูบจะได้คิดงานออกทำงานได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้กรรมฐานไปครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้นี้อีกสามชั่วโมงครึ่งหาความเป็นสงบจิตไม่ได้เลยแล้วบอกว่าแม่ทำกรรมฐานทุกวันแต่ทำไมยังไม่ดี ใครตอบแทนพระอาจารย์ทีที่ตอบได้ไหมโยม ก็ความชั่วตั้งยี่สิบสามชั่วโมงครึ่งความดีครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ ใช่ไหมโยม นะชั่วกับบุญนี่มันอยู่คนละบัญชีไม่สามารถทดแทนกันได้แต่ทำบุญนี่มันหนีบาปได้ นะทดแทนไม่ได้แต่หนีได้เพราะคุณหลวงพ่อเปรียบเหมือนบาปเหมือนสุนัขไล่กัด นะบุญเหมือนกำลังที่เราวิ่งไปถ้ากำลังเราดีวิ่งหนีได้ดีไปเจอรถดีไปเจอต้นไม้ปีนไปตันปั่นจักรยานหนีขับมอเตอร์ไซค์หนีขับรถเก๋งหนีอย่างนี้ปลอดภัยไหมปลอดภัย หนทางของพระศาสนามีมากมายเลยนะแต่ว่าเราไม่เลือกพอเขาเป็นพอเขาเห็นว่าไม่ได้ผลก็เกิดมิจฉาทิฏฐิดูถูกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูถูกนะครูบาอาจารย์ดูถูกว่าวัตถุมงคลเป็นอย่างนั้นวัตถุมงคลเป็นอย่างนี้แม้กระทั่งน้ำพระพุทธมนต์เขาก็บอกว่าน้ำพระพุทธมนต์ก็ยังมีคนบางคนกล่าวหาว่าเป็นเดรัจฉานวิชา ก็ไม่ได้ดูในพระสูตรจะอย่างว่าเขาไม่อ่านนะโยมเขาวิจัยตามเขา สมัยที่กรุงไพศาลีนี่มีโรคอหิวาตกโรคหนักมากคนตายเรือนหมื่นเรือนแสน พระพุทธเจ้าก็ทรงให้พระนนท์นั่นทำน้ำพระพุทธมนต์ประทั่วปะพรมทั่วกรุงไพศาลี นะทำให้เกิดความชื่นอกชื่นใจชะชะโลกทั้งหลายนะเมื่อพระนนท์ทำน้ำมนต์พรมทั่วกรุงไพศาลีฝนก็ตกลงมาหาใหญ่ชะเอาเชื้อโรคลงแม่น้ำคงคาไป ผู้คนก็หายจากโรคที่เป็นทั้งหมดนะพระพระอานนท์ก็อ้างเอาบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วก็ทำน้ำพระพุทธมนต์ที่เราเรียกกันว่ารัตนสูตรสมัยที่อหิวาขอโทษ โรคโควิดนะกำลังระบาดพวกเราก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้พวกเราสวดรัตนสูตรนะเพื่อป้องกันสิ่งต่างๆพวกเราก็ผ่านพ้นวิกฤตต่างมาได้ด้วยดีนี่เห็นไหมว่าพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนี่มีจริงอาตมาขอยืนยันด้วยชีวิตว่าพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนะบารมีของคุณพระพุทธเจ้าไม่เคยห่างหายไปไหนทุกอนูในอากาศมีแต่บารมีของพระองค์บารมีของพระธรรมเต็มทั่วอนูในอากาศบารมีของพระสงฆ์พระอริยเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีอยู่ทั่วเต็มทุกอนูในอากาศเป็นอัปปมาโนไม่มีที่สิ้นสุดใครพึงระลึกทึกนึกถึงอยู่บุญนั้นจะเข้ามาถึงตัวเราคุ้มครองเราป้องกันเราให้ผ่านพ้นสิ่งต่างๆนี้ไปด้วยดีขอยืนยันอย่างนี้เปรตมีอสุรกายมีสัตว์เดรัจฉานมีนรกมีนะพรหมมีนิพพานมีจริงนะโยมนะนะตามที่พระพุทธเจ้าสอนตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าถึงทำใจให้เข้าถึงให้รู้ตื่นเบิกบานและเราจะเข้าใจไม่ปฏิปฏิเสธคุณธรรมความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ขอเตือนสติเตือนใจพวกเราไปอย่างนี้อย่าให้ใครเขามา จูงเราไป ให้ลำบากให้ตกทุกข์ได้ยากเขาก็อ้างพระไตรปิฎกเหมือนกันแต่ว่าอ้างคนละตอนเขาไม่เชื่อในสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ มีพระอานนท์เป็นต้นนะที่ท่านจำเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาสังคายนาพระไตรปิฎกนะแล้วก็สอนแก่พวกเราเขาไม่เอานะ เขาไม่เอาเขาจะเอาแต่คำที่พระพุทธเจ้าตัดนะกับพระภิกษุทั้งหลายแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าท่านได้ฟังสมัยนั้นหรืออย่างไร เพราะว่าคำเหล่านี้ก็มีมาในพระไตรปิฎกนี่ ถ้ามีมาในพระไตรปิฎกในสมัยนั้นไม่ได้มีคนที่นั่งเขียนต่อจากพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าใช่ไหม ที่มาทำสังคายนาแล้วเขียนไว้ถ้าเราไม่เชื่อพระสงฆ์เสียแล้ว นะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีคุณธรรมความดีได้อย่างไร โยมจะเห็นว่าแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เนี่ย ยังทรงยกเอาคณะสงฆ์ขึ้นไว้เพื่อยังศาสนาให้อยู่ได้เหมือนที่ท่านตรัสว่าแม้ถวายทานกับพระองค์ร้อยครั้ง ไม่เท่าถวายสังฆทานครั้งเดียว นี่พระเจ้าตรัสในพระองค์เองทำไมตรัสอย่างนี้ เพราะท่านยังคณะสงฆ์ให้อยู่ได้เพราะคณะสงฆ์ของพระองค์นั้นลูกหลานของพระองค์นั้นจะเป็นผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนาเจริญศรัทธายังท่านพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายให้มีความงามในเบื้องก้นมีความงามในท่ามกลางและมีความงามในที่สุดบริบูรณ์ด้วยดีทุกคนไป เห็นไหมโยมว่าคุณธรรมความดีพระพุทธเจ้าท่านมีเท่าไหร่นะก็คิดว่าสิ่งที่เตือนและแนะนำไปในวันนี้คงเป็นหนทางที่ดีและเตือนสติไปยังทุกๆคนอย่าเพิ่งเผลอไผลหลงไหลไปกับคำพูดคำสอนจอมปลอมที่เขายกเอาขึ้นมานะบางคนมาถามพระอาจารย์ว่าในเมื่อของไม่จริงทำไมมีคนติดตามเยอะเหลือเกินเขาบอก เนี่ยมาแล้วตรงนี้ตรงเป๊ะนะ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า ก็โจรยังมีบริวารต้องห้าร้อย พระเทวทัตยังมีบริวารตามไปแม้เกิดทันพระพุทธเจ้า ยังเอาพระของพระพุทธเจ้าไปเกินห้าร้อยเกินพันเกือบหมดสำนัก เพราะว่าความหลงผิดไปนะเขาชี้เหตุชี้ผลให้ดูว่าพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ไม่ถูกเนี่ยมันกรณีเดียวกันเลย แต่พระไตรปิฎกได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถูกต้องเขาบอกอย่างนี้เดี๋ยวใครลงคลิปไปอย่าตัดเอาไปแค่นี้นะต้องเอาไปทั้งหมดเดี๋ยวก็จะหาว่ากล่าวไว้แค่นี้ไม่ได้นะ เราสอนไว้ทั้งหมดแล้วนะบางทีบางคนเอาไปลงนี่ตัดเอาเฉพาะตอนที่ตัวเองชอบไม่ได้ต้องให้ครบทั้งตอนเดี๋ยวคนอื่นก็จะกล่าวหาแล้วมันก็เกิดความเสียหายได้ นะอาจารย์อย่างที่พระอาจารย์ได้แนะนำไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหวังว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เตือนใจนะคิดว่าเทปนี้คงจะพอแค่นี้ในเรื่องของการธรรมะเตือนใจเพราะว่าพูดเรื่องพวกนี้มาพอประมาณแล้วนะโยมนะพอประมาณหลายเทปแล้วเทปหน้าก็คงจะเป็นในเรื่องของการแนะนำในคุณงามความดีคิดว่าเอาตามหลักของพระพุทธเจ้าดีกว่าให้ความรู้จริงไปแก้สิ่งที่รู้ไม่จริงก็แล้วกันคนที่มีกำลังใจเสมอกันก็ได้มาพบกันและปฏิบัติความดีใครเขาจะพูดจะด่าจะว่าอะไรก็แล้วแต่ของเหล่านี้เป็นสมมุติของทางโลกถ้าเราไม่เอามาใส่ใจเราก็จะไม่ทุกข์เราต่างหากจิตของเราต่างหากที่จะมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จเหมือนคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสเมื่อมีคนถามว่าธรรมของพระองค์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่อลงแล้วเหลือเท่าใดท่านบอกว่าเหลือข้อเดียวก็ได้ถามว่าอย่างไรท่านบอกว่า ธรรมทั้งหลาย ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราก็หมายถึงว่าคำว่าธรรมของพระพุทธเจ้าคือสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในโลกใบนี้ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราถ้าเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราของเราแล้วจะย่อมเกิดความทุกข์ตลอดไปเพราะทุกสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาแล้วดับสลายไปในที่สุด นะเหมือนคำด่าเหมือนกันคำด่าเราคำด่าเขมรด่ามอญด่าพม่าด่าอังกฤษ ด่าฝรั่งคนละคำกันอันไหนฟังรู้เรื่องโกรธอันไหนฟังไม่รู้เรื่องยิ้ม ถ้าเราเจอฝรั่งสักคนก็ถึงบอกว่าคนไทยใจดีจังเลย เจอก็ยิ้มก็ยิ้มเราด่ายังยิ้มเลยเพราะอะไรเพราะเราฟังเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหม นั่นให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันสมมุติให้เจ็บใจก็ดีใจนี่ถ้าเราไม่ติดในสมมุติแล้วนี่หัวใจเราจะโคตรสบายเลยโคตรมีความสุขเลยโยมเข้าใจไหมจ๊ะ ฉะนั้นเห็นฝรั่งก็พูดกับเราก็ระวังระวังไว้นะเขาอาจจะหลอกด่าออกมาก็ได้ แล้วก็จะบอกว่าคนไทยนี่ใจดีเนาะด่ายังยิ้มแล้วเราก็ thank you thank you เห็นไหมเพราะเราไม่เข้าใจจำได้แค่ไหนพูดมันแค่นั้น นะเห็นไหมท่านถ้าเราไม่ติดสมมุติ สิ่งที่มาพันผูกกับชีวิตชีวิตเราก็เป็นอิสระหนทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนคือต้องการให้พวกเรานั้นมีจิตเป็นอิสระ อยู่เหนือความโลภความโกรธความหลงเหนือสมมุติทั้งปวงของโลกใบนี้มีความเคารพในกฎของกรรมและความเป็นจริงมีจิตมั่นคงต่อพระนิพพานเพื่อการหลุดพ้นและการเป็นอมตะแห่งการเวียนว่ายตายเกิดต่อไป การแสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้เป็นเครื่องเตือนใจก็ถึงที่สุดแก่เวลา พระอาจารย์ขออาราธนาบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ประถมเป็นประธาน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้า ทุกๆพระองค์มีพระคุณหลวงปู่ปานวัดบางนมโคและพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงเป็นที่สุด ตลอดจนเทพพรหมเทวดาทุกท่านและคุณงามความดีที่พวกเราบำเพ็ญร่วมกันมาเพื่อมรรคผลพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ จงรวมเป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ประดุจพุทธนิมิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จประทับยับยั้งอยู่เบื้องเหนือศีรษะของทุกท่าน ประทานพรนั้นเป็นมงคลให้มีความมั่นคงในคุณพระรัตนตรัยเป็นผู้คิดดีผู้ใจ ทำดีเพื่อพระพุทธศาสนาปราศจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความรุ่งเรืองตามตั้งใจมีปัญญาเข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอนจนสามารถปฏิบัติตามได้จนถึงที่สุดคือมรรคผลพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนขอเจริญพร
สาธุ